ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารบเรื่องพระนาคามีวันก่อนได้ชวนบรรดาท่านพุทธศาสน,น,นิกชนตัดขาช้างขาสำคัญไว้ขาหนึ่งคือขาหน้าได้แก่กามาฉันทะแล้วตัดไว้ได้หนึ่งขาแล้วก็มีความสบายใจขึ้นมามาก เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องการม่ฉันทะความพอใจระหว่างเพศเป็นอันตรายมากสําหรับชีวิตตั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าปิยโตชายเตโสโกพระพุทธเจ้ากล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักสิ่งที่เรารักทั้งๆท,ที่เราทราบอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่คนเรา เราไม่สามารถจะห้ามปรามมันได้แต่เราก็ยังฝืนรักเมื่อเราฝืนรักขึ้นมาแล้วมันก็ต้องพลัดพรากจากกันตามสภาวะของมันเราก็เกิดความเสียใจที่เราเสียใจเราเสียใจเพราะความโง่ไม่จะ่เสียใจเพราะความเฉลาดเพราะสภาวะทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ใช่ของทรงตัวมันเป็นของที่มีอันที่จะต้องสลายไป และเราก็ไปรักของสปกปรกแทนที่เราจะรักของสะอาดสรีระธาตุในร่างกายทั้งหมดมันเป็นของสกปรกทั้งหมดเลือดที่เรานิยมกันว่าคนมีเลือดดีฝาดดีร่างกายแข็งแรงมีกำลังดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าพอเลือดนั้นหลังไหลออกมาแล้วเราก็ลังเกียจในเลือดเห็นว่าเปนของเห็นว่าเป็นของโซโครของไม่สะอาด อันนี้สําหรับน้ำหนองน้ำเหลืองอุจาระปัสสาวะนี่เกิดขึ้นมาจากท่าที่เรามีความพอใจโดยจากอาหารทั้งหลายที่ปรากฏว่าเราบริโภคเข้าไปก่อนที่เราจะบริโภคเราก็เลือกแล้วเลือกอีกแต่ในเมื่อมันเข้าไปอยู่ในร่างกายจริงๆแทนที่มันจะสะอาดมันก็เต็มด้วยความสกปรกเต็มด้วยความโสโครก แล้วเราก็มปนั่งรักนั่งปรารถนาไม่เพื่อประโยชน์อะไรความจริงเรื่องนี้ที่ย้ำมากก็เพราะว่าเราโง่กันมากถ้าจะถามว่าใครโง่ก็ต้องตอบว่าคนพูดเนี่ยโง่คนอื่นจะโง่หรือจะฉลาดอัตมาไม่ทราบไม่สามารถจะรู้ใจใครได้แต่าใจของตนเองรู้ได้ว่ารู้ว,ว่างว่าโง่มันนาน แล้วก็มีความทะเยอทะยานมากกมากแม้จะฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคฟังก็ดีอ่านก็ดีอ่านมามากใจมันก็ยังไม่ยอมเมื่อก็ยังมีความปรารถนาอยู่ในเมื่อยังมีความปรารถนาอยู่เพียงใดก็แสดงว่าใจมันยังโง่ใจมันยังไม่ฉลาดแล้วก็โปรดอย่าถามย้อนมาเมื <c oughs> ่อเวลานี้ยังต้องการไหม ถ้าถามเวลานี้ตอบได้เลยว่าหมดความต้องการแล้วถ้าเยยอดถามอีกคำหนึ่งถามว่าท่านเป็นพระอนาคามีแล้วหรือยังก็ตอบได้ไม่ยากว่าเรื่องพระอนาคามีจะเป็นหรือไม่เป็นไม่สำคัญเพราะเวลานี้มันแก่ใกล้จะาตายคลานไม่ไหวมันก็เลยไม่ต้องการถ้าเยถามว่ามีคนก็แต่งตัวสวยสดก็งามท่านมีความรู้สึกเป็นยังไง ก็ต้องตอบได้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่สมบัติของอาตมาเจ้าสวยก็เชิญสวยเจ้างามก็เชยงามเจ้แต่งตัวแบบไหนก็เชิญแต่งไปจะให้ไปสนใจนะั้นเลิกซะแล้วถ้าจะถามว่าทำไมาจึงเลิกก็เพราะมันแก่มันจึงเลิกถ้ามันไม่แก่มันก็คงไม่เลิกมันแก่เวลานี่มันคลัน คลายก็เกือบจะไม่ไหวอยู่แล้วถ้าจะหาตะบันสําหรับตะบันน้ามากินได้ก็จะเอาตะบันน้ามาตะบันน้ากินไม้แตกก่น้ำมือกินไม่เคยไหวเรื่องอะไรที่จะไปต้องการร่างกายของบุคคลอื่นมันไม่เกิดประโยชน์อันนี้ไม่ต้องเป็นพระะนาคามีเป็นเพราะตาคนแก่ไม่มีแรง,งพอใช้ได้ เป็นอันว่าภาษาคนแก่นี่พูดอย่างคนแก่ไม่ใช่พูดอย่างพระอนาคามีสำหรับพระอนาคามีถ้าเห็นสภาพของคนจะสวยหรือไม่สวยก็ตามนึกถึงภาพขึ้นมาเมลไยอยากจะเจียนเมือน,นั้นมันเบื่อมันหน่ายมันซีไอเอียนมันแสนที่จะเต็มไปได้วยความรังเกียจนี่รังเกียจสภาวะของาธาตุไม่ใช่รังเกียจคน เพราะว่าคนทั้งร่างกายเนี่ยมันมีทั้งกายแล้วมีทั้งจิตใจถ้าจิตใจเขาดีแม้ร่างกายเขาจะเต็มไปด้วยเลือดตําเหลืองน้าหนองเม้ว่าจะอยู่ภายในไม่แต่หลังไหลมาในภายนอกเราก็รักได้เรารักใจี่เราไม่จรักกายรักความดีของเขานี่เป็นส่วนหนึ่งใน้นด่านกับพระอนาคามีมรรคตอนนี้มามรรคที่สองความจริงมันมรรคเดียว แต่วันตัดเป็นสองตอนก็เลเรียกมรี่สองตอนนี้เรามาช่วยกันตัดขาช้างขาที่สามได้แก่ปฏิฆะคือความโกรธความพยาบาท <c oughs> ความจริงวิธีตัดแบบนี้มีอยู่สองอย่างเราหาทางตัดด้วยอำนาจของพรหมวิหารสี่ก็ได้หาทางตัดด้วยกำนางของกระสิงก็ได้เอาขึ้นต้นไว้ก่อน เนี่ว่าเพาะกําลังกายาเพาะกําลังจิตให้จิตมีแรงซ้อมกําลังไว้ไว้ต่อสู้กับข้าศึกคือขาที่สามของช้างให้เจ้าช้างนี่ตัดขาหน้าเสียขาหนึ่งตัดขาหลังเสียขาหนึ่งแล้วมันจะเดินไปไหนก็นอนกลิ้งคโลตอนนี้เราก็เถือกันตามสบายวิธีตัดทํำยังไง พยาตาเตพมวิหารสี่ก็มานั่งพิจารณาว่าความโกรธความเยาีบายความไม่พอใจที่เราไปเกิดมีกับบุคคลอื่นที่ก็มีปฏิปทาไม่ตรงกับเราในไปนั่งโกรธไปนั่งรังเกตียจเขานี่มันเป็นความฉลาดหรือว่าเป็นความโง่ของเราตามธรรมดาคนในโลกพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่านัตถิโลเกอนิทิโต ว่าคนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลกในการที่คนเราทุกคนจะประสบอารมณ์ที่พอใจอยู่เสมอวันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าต่างคนต่างเร็วเราก็เร็วเขาก็เร็วเมื่อต่างคนต่างเร็วมันก็พบกับความขัดข้องอาการที่จะสแสดงออกมาก็ดีทางกายวาจาที่จะกล่าวมาทางวาจาทางปากก็ดี บางวาระเราคิดว่าดีแต่ว่าเป็นที่ไม่พอใจของบุคคลผู้รับฟังนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกเราไปนั่งโกรธเขาทำไมถ้าเราฉลลาดแล้วก็ไม่โกรธไอ้ที่เราโกรธก็โกรธเพราะความโง่ในคนเรานี่มันจะดีมันจะชั่วเพราะการนินทาและสันเสรนี่ยังไงทำไมใจจึงไม่คิด การที่เราดีหรือเราชั่วนี่ไม่ใช่คนอื่นมาทําให้เราดีหรือว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่คนอื่นมาทําให้เราชั่วเราจะดีเราจะชั่วมันอยู่ที่ตัวของเราทําเองไอ้คาว่าตัวของเรานี่ก็ไม่ควรจะไปคิดว่าตัวคือร่างกายได้ก็คิดว่าตัวก็คือจิตจิตมันเป็นอารมณ์ตั้งเป็นอารมณ์สั่งเป็นผู้บัญชาการ ว่าเจ้าจิตตัวนี้ถ้ามันดีที่อย่างเดียวคนในโลกทั้งหมดไม่มีใครชั่วเพราะอะไรเพราะจิตรู้ไม่ใช่จิตโง่จิตฉลาดถ้าจิตมีอารมณ์ฉลาดก็ต,ต้องรู้สภาวะของคนละสัมว่าคนละสัตที่เกิดมาในโลกนี้มีสภาวะไม่เสมอกันมีกิเลสตัณหาป่าทนานอกุศลกรรมไม่เสมอกัน บางคนมีดีมากชั่วน้อยบางคนชั่วดีน้อยชั่วมากในเมื่อต่างคนยังมีทั้งความดีและความชั่วอาการสักวันหนึ่งที่อกุศลคือความชั่วมันเข้าไปบังคับจิตเขาก็ต้องพูดชั่วเขาก็ต้องทําชั่วเป็นของธรรมดาถ้าเวลาที่กรรมที่เป็นกุศลคืออารมณ์ดีมันเข้ามาโดนจิตเขาก็ต้องพูดดีเขาก็ทําดี อย่างนี้ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกถ้าจิตของเราดีเสียจริงๆมันก็ไม่ต้องไปโกรธเขาไอ้ความจริงจิตของเรามันระยำไปตั้งหน้าตั้งตาโกรธคนที่เขาทําตามปกติคืออยู่ในอำนาจกิเลสตัณหาปาทานและกุศลกรรมที่เขาทาเป็นนั้นเพระอารมณ์ใจของเขาเป็นธาตุนเรื่องไรล่ะ จะต้องมานั่งโกรธธาตุโกรธก็คนจะโกรธนายนายคือกิเลสความเศร้าหมองของจิตนายคือตัณหาความทยานอยากในทางที่ชั่วนายคือปาทานตัวเกาะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรานายคืออกุศลได้แต่ความไม่ฉลาดแล้วเจ้านายตัวนี้มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ทั้งที่เขาและที่เรา ถ้เราจะอคฆ่าคนจะฆ่านายเขาหรือว่าคนจะฆ่านายเราใอ้ฆ่านายเขานี่งคงฆ่าไม่สําเร็จเพราะมันอยู่ที่เขาเราฆ่าไม่ได้ถ้าฆ่าได้จริงๆก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราถ้าฆ่านายของเขาได้เขาก็พ้นจากความเป็นทาสละนายของเราที่มันอยู่กับเรามันบังคับอยู่กับเราเราก็เป็นทาสมันต่อไป อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความโง่อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความทุกข์อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความเห็นผิดมันต้องฆ่านายเราไม่ใช่ไปฆ่านายเขาเขาทําอะไรมาก็ตามนายเรามันสั่งอยู่เสมอว่าจงโกรธเขาจงเกลียดเขาจงอยากจะฆ่าเขาอยากจะตีเขานี่มันต้องฆ่านายเราวิธีฆ่านายเราเราก็ทํำยังไง ก็กันไม่ให้นายมันเข้าบ้านใช่วิธีกันยังไงเราก็ไปเอานายใหญ่นายใหญ่บาเรอนั่นก็คือพรมีหามสีเจ้านายเก่าเราไม่ครบเราครบกันครบกันนายใหม่นายใหญ่คนนี้ท่านใจท่านดีท่านมีอารมณ์ดีท่านมีความแช่มชื่นไปทางไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส พราะอารมณ์ใจท่านรักไม่เรียกว่าคนรสัตว์ไม่ได้รักเรื่มได้ของกินเลสรักด้วยความเมตตาปราณีและอารมณ์ใจของท่านก็ดีเต็มไปด้วยความสงสารมีจิตใจสดใสถ้ามีโอกาสได้เกื้อกูลใครท่านมีอารมณ์เป็นสุขในอารมณ์ใจของท่านก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยนไม่กระด้างไม่ช้าทิทิยาใครเห็นใครได้ดีท่านก็ชื่นอกชื่นใจ ถ้าให้บุคคลใดเพี้ยงพรำเจอนายของเขาบังคับมากเกินไปต้องทําความชั่วมากท่านช่วยไม่ได้ท่านก็สงบทรงอารมณ์สงบมีความเฉยนายสีน่นายท่านดีจริงๆท่านมีแต่รม์สดชื่นแล้วก็คบนายสี่นายนี้ไว้ไอ้นายเก่าขับมันไปสี่นายเก่าขับมันไป เจ้านายตัวที่หนึ่งความเศร้ามองจิตมีแต่อารณ์คุณมัวมีแต่รมณมงุ่นง่ายงุ่นง่าน,าน,านหาความสดชื่นไม่ได้ไม่เป็นเรื่องขับไปเจ้านายอยากอยากจะฆ่าคนนั้นอยากจะตีคนนี้อยากจะทำร้ายคนนั้นไล่มันไปซะมันไม่ได้ความเดือดร้อนมันมีแต่ความโหดร้ายเจ้านายดึง รูอป่าทานยึดน,น,นั่นเป็นของกูยึดตัวหนีเป็นของกูนั่นเพ่งของกูนี่ผีของกูนั่นน้องของกูน่นพ่อของกูแม่ของกูทรัพย์สินของกูใครจะกระทบกระทั่งไม่ได้เจ้านี่ร้ายมากขับไปสิมันทําให้ใจงงงันอยู่เสมอเจ้านายตัวท้ายอากูสนคนไม่ฉลาดความโง่ไอเจ้าโง่ในยึดถือตะบันเขาสั่งไงก็ทําตามไม่ครบไล่ไปสิ ไล่เปิดไปหมดไอ้นายสี่นายนี่ครบไม่ได้ครบมันไว้เพียงใดมันมีแต่วความทุกข์มีแต่วความเดือดร้อนหาเรื่องเปลืองความสุขความสุขที่มีอยู่ก็สลายไปเพราะนายมันชั่วเรามาครบนายใหม่ท่านใจดีมีแต่วความสดชื่นท่านมีแต่วความเมตตาปราณีคิดจะฆ่าใครไม่มีมีแต่วความรักคิดจะยื้อแยาง,ยางทรัพย์สินเขาไม่มีมีแต่จะให้ อิชาที่สัญญาใครก็มีมีถึงความเย็นดีเมือ่อบุคคลอื่นเขาได้ดีเมื่อคนใดเขาเพลียงพร้มท่านช่วยเหลือไม่ได้ท่านก็ตั้งจุดอยู่ในความสงบพร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อครบนายใหม่สี่นายก็มาจนเต็มกําลังใจนายก็มาคลองเต็มที่แล้วก็ชวนนายพิจารณาหาความจริงนายสี่นายนี้ท่านฉลาด นอกจากฉลาดท่านก็มีทรัพย์สินมากท่านเลี้ยงอ้วนเลี้ยงศินสิ้นอ้วนเลี้ยงสมาธิสิ้นอ้วนเลี้ยงปัญญาอ้วนด้วยเมื่อศินบริสุทธิ์สมาธิก็เกิดเมื่อสมาธิดีปัญญาก็เกิดเกิดจากไหนเกิดจากนายสี่นายนี่ท่านเลี้ยงเพราะท่านเป็นคนรวยทําให้อารมณ์ใจศินอิ่มหนำสำราญอ้วนเพท,ที่มีกําลัง ทำให้สมาธิจิตทรงตัวมีกำลังแล้วก็ทำให้บัญญาเฉลียวฉลาดความสามารถมันก็เกิดตอนนี้เป็นยังไงชวนท่านก็ถามท่านที่วันนายไอ้คนเราที่เกิดมาที่ต้องมาฆ่ากันมาโกรธกันเนี่ยมันเป็นความสุขหรือความทุกข์นายท่านก็จะตอบว่ามันเป็นความทุกข์ลูกเอ้ย จะทำไมโกรธเขาทําไมจะทำไมฆ่าเขาทําไมตามปกติเขาก็เป็นทุกข์อยู่แล้วก็ทุกข์จากความหนาวความร้อนความหิวความกระหายแล้วก็ถามท่านต่อไปว่าไอ้ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดเกิดเพราะอะไรท่านก็แยตอบว่าเกิดเพราะตัณหาความทะยานอยากความโง่มันช่วยให้เกิดทุกข์ด้วยความโง่ความต้องการความเกิด แต่ก็ไม่ต้องการแก่ไม่ต้องการป่วยไม่ต้องการตายมันหนีพ้นได้ที่ไหนเพราะความเกิดมันเป็นปัจจัยของความป่วยความแก่ความตายความพัดพลาดจากของรักของชอบใจนี่ก็ถามนายท่านต่อไปวันนายถ้าเราจะไม่เกิดมาเพื่อความเป็นทุกอย่างนี้เราจะไม่เกิดเพื่อความโกรธความพยาบาทไม่ต้องการการประหารประหารกันเพราะการคิดอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ นายจะทำยังไงนี่นายเต็งกเยตตอบว่ามันไม่ยากนี่ลูกเอ๋ยเจ้าก็ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงเถอะสิดูว่าของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันมีอะไรเป็นมีอะไรเที่ยงบ้างมันไม่มีอะไรทรงตัวมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วมีการสลายตัวไปในที่สุด เันก็จะบอกว่านโน่นเนี่ยไปดูที่พระพุทธเจ้าท่านสอนลูกชายพระช่างทองลูกชายพระในช่างทองเมียรมเต็มไปได้โทสะจริตองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงแนะนำให้ใช้พิจรารณาคือเพ่งกับศิลได้แก่โลหิตกัินีอื่นดอกบัวสีทองดอกบัวทองคำเป็นสีแดง นั่งเพ่งพิจรารณาหลับตาดูสีแดงลืมตาดูสีแดงจำได้หลับตานึกถึงภาพสีแดงพอสภาพเลือนหายไปให้ลืมตาดูใหม่ดูจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงจนกระั่งสีแดงจับใจจิตเป็นสมาธิขึ้นกลายเป็นสีเหลืองเพิธงทีเดียลเดะนน้อย,อยเหลืองเหลืองอ่อนไปออนไปจนขาวเป็นประกายพลึก แล้วก็แพราวเรียกว่ามีอารมณ์จิตเป็นฌานตอนนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตธมานพิจารณาว่าเงค์นี้ทรงฌานโลกีได้แล้วเดื่อทรงฌานโลกีได้แล้วระงับความโกรธได้แต่หากข้ามความโกรธไม่ได้ตัดไม่ได้หรือว่าห้ามช้างขาช้างขาที่สามให้เดินได้แต่ว่าห้ามไม่เดินไม่ชั่วคราวแต่ตัดขาขาดไม่ได้ จะตัดยังไงมันจึงจะขาดอง์สมเด็จพระบระมโลกกันน่ายก็อดีตฐานในดอกบัวนั้นเหี่ยวแห้งลงไปเธอลืมตาขึ้นมาเห็นดอกบัวเคยผ่องใสว่าโอนน้อดอกบัวแห้งเหี่ยวไปซะแล้วแห้งไปซะแล้วคลายความสวยหลับตาต่อไปจะลืมตามาสมเด็จพระสมมาสมุทธเจ้าทำดอกบัวกรีบหล่นลงไปสมหมดแล้ว เป็นอันว่าก็เธอก็พิจารนานดูก็เอ๊ะว่าดอกบัวนี่ที่แรกที่มันเป็นทองคํามีสีแดงสดใสเมื่อสักครู่ในเหี่ยวแห้งไปเวลานี่ใบก็กร่อยกลีบก็หล่นเกรสรก็หล่นฝักก็หายก้านก็หักนี่สภาวะชีวิตของเรานี่มันก็เป็นสภาพอย่างนี้มีความเกิดนในเบื้องต้นแล้วก็มีการสลายตัวเปในทนวมกลาง มีการคลายตัวเป็นทรามกลามมีการสลายตัวไปนที่สุดเราจะมานั่งยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเพื่อประโยชน์อะไรการยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรานี่มันเป็นสภาวะของความโง่ไม่ใช่สภาวะของความฉลาดในเมื่อใจไม่นโง่แบบนี้ใจเราจึงมีทุกข์ ขันห้ามีสภาวะเป็นปกติของมันเมื่อไม่มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความคลายตัวไปทำกลางและมีการสลายตัวเป็นอันที่สุดเหมือนกับดอกบัวที่เราเห็นจำใสย,ยูเมกีต่อมามันเหี่ยวแห้งแล้วมันก็สลายตัวไปแต่ว่าพระช่างทองน,นี้ไม่ตัดได้แต่โทสะอย่างเดียวท่านเหาะไปถึงความเป็นพระอาหารหันเลยผลนี้สุดท่านก็นเข้าถึงความเป็นอาหารหัตผล แต่ของเรายังไม่เอาอย่างนยก่อนเรามาแวะกันขั้นข้านาคามีก่อนเมื่อจิตใจของเราตั้งมั่นอยู่ในรหมรรสี่ก็ดีเรือทรงอยู่ในโลหิตะกะสินก็ดีก็มาคลายอารมณ์ตัวนี้เสียว่าร่างกายของเราในเมื่อมันไม่ทรงตัวร่างกายของบุคคลอื่นก็ไม่ทรงตัวการคิดคิดว่าทุสรายมันเป็นปัจจัยของความทุกข อารมณ์เมตตาปราณีเป็นอาการของความสุขแต่ในที่สุดคนทุกคนก็ต้องตายหมดจิตเราก็จะกำหนดตัดอารมณ์ของความกลัวคือไม่ยึดถืออารมณ์ร้ายต่อไปเราจะปักใจไว้โดยอย่างเดียวคือว่าคันห้ามันไม่เที่ยงแล้วล้วก็ต้องทำจิตของเราให้เที่ยงคือเที่ยงอยู่ในอำนาจของพรมรหารีเพียงเท่านี้ดับบรรดาท่านพุทธบริษัท จิตใจทั้ง,งนั้นไรก็จะเต็มไปได้วยความขึ้นบานมีแต่ความหันษาเมื่อจิตเป็นเอกัคตารมแบบนี้เราเห็นว่าสภาวะร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ว่าเราโลกีวิสัยเป็นปันจจัยของความทุกข์โลกุตระวิสัยเป็นปันจจัยของความสุขเราต้องการความสุขคือพระนิพพาน ถ้าพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆอารมณ์ใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็สามารถจะตัดกามฉันทะคือความรักในเพศเส้นได้อย่างเด็ดขาดความรู้สึกในเพศจะไม่มีในอบริการหนึ่งโทสะความเหยียบาดหรือความกระทบกระทั่งจิตที่คิดประทุษร้ายจะไม่ปรากฏกิดเราทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าความดี ที่เราปฏิบัติแต่มกระแสวสัสธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยอำนาจครบายใหม่คือพรหมีหันสี่แล้วก็พิจารณาว่าร่างกายของเรานี้ไม่สมัยช้ามันก็จะพังจะไปนั่งโกรธชาบ้านเพื่อประโยชน์อะไรจะทําลายจิตใจของเราให้หมดจากความสุขเพียงเท่านี้และบรรดาท่านพุทธบริษัทอารมณ์ใจของท่านก็จะพ้นจากความทุกข์้ดยอำนาจของความรักกละความโกรธ อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดเรียกว่าพระอนาคามีผลอราันดาท่านพุทธศาสนิกชนโดยเวลาที่สําหรับจะคุยกันวันนี้ก็หมดแล้วต่อทนนี้ไปเขอสาวกว่าองค์สมเด็จพระปฏิแก้วจงสมบทรงอารมณ์พิจรารณาเพื่อความเป็นพระอนาคามีตามที่ท่านต้องการจึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านราธถนาสวัสดี